ไปผ่านมาตอนนี้ให้ระมัดระวังนะครับเนื่องจากมีอุบัติเหตุก่อนขึ้นเขาช่องตะโกนะครับท่านผู้ชมครับ ขาขึ้นเขาช่องตะโกครับอยู่บริเวณเลยโคกอีโดยมาหน่อยหนึงนะครับท่านผู้ชมครับครับผมเดี๋ยวผมจะไล่ขาลงแล้วนะครับตอนนี้ ไปสองไปสองกว่าแล้วนะครับท่านผู้ชม เจ้าหน้าที่เพิ่นปล่อยขาลงแล้วทีนี้ผมก็เตรียมที่จะไล่สดขาลงครับเดี๋ยวไปเบิ้งบรรยากาศภายในช่องเขาตะโกน้ำกันว่าบรรยากาศขาลงและขาขึ้นตอนนี้เป็นจังใดได้ยินข่าวว่ารถชนกันแต่คงจะกู้ไว้เรียบร้อยแล้ว ครับตอนนี้ผมกำลังไล่สดขาลงนะครับท่านผู้ชม การจราจรขาลงและขาขึ้นครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือจังจะตกนี่ครับท่านผู้ชมฝนจะตก นี่ครับข้ามเขตมาอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วแล้วนะครับ อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนะครับเขาช่องตะโก นะครับผมอ่านคอมเมนต์ผู้ใดบ่ทันขออภัยเด้อผมต้องเบิ้งข้างหน้านะครับอย่าแฟนเพจอย่าเพิ่งน้อยใจปกติผมจะไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนเพจเอ้ยคือแซงไปจังสั้นมีรถสวนขึ้นมาได้นั่น อื้อใจฮ้อนจ้ะล่ะ โอ้คือแซงไปจังสั้นละอ้าว บ่มีรถสวนขึ้นมาใจเย็นครับพี่น้องไม่ต้องเฝ้านะครับ เอฟ ซี แฟนเพจที่เบื้องเพจแอดมินบ้านเฮานะครับใจเย็นๆเด้อถ้าใส่ช่องเขาตะโกมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานี่เขาด่าตืมเลยพี่น้องเขาบ่ได้เป็นห่วงเป็นใยได้เขาด่าตืมเลยถ้าผิดกฎจราจรลงไปแล้วก็แซงขึ้นมาแบบ แบบเนี้ย เขาลาเขาเขาเขาบ่ดีใจน้ำได้เขาด่าตืมได้พี่น้องใจเย็นๆเด้อค่อยๆค่อยๆไป ผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์ผู้ใดขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ แดดก็ฮ้อนพอแดด ครับครับนี่คือการจราจรในเขาช่องตะโกช่วงบ่ายสองของวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับท่านผู้ชม พอขึ้นเขาช่องตะโกไปแล้วกาโล่งนะครับอาจจะติดชะลอตัวเพราะ รถหลายนะครับรถสะสมเยอะมากเลยเคลื่อนตัวได้เด้อพี่น้องเด้อ ใจเย็นๆไม่ต้องแซงไม่ต้องอย่างกันมีเหตุแล้วล่ะครับ ก็การจราจรครับไอ้ก็คือคือคักเนื่องจากว่าปริมาณรถหลายนะครับในเขาช่องตะโกเป็นทางสวนแค่เลนเดียวนะครับสองเลนนะครับผม นี่คือการจราจรในเขาช่องตะโกนะครับท่านผู้ชม เบิ้งไลฟ์สดอยู่ตอนนี้สามารถกดไลค์กดแชร์ได้แจ้งไปเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่กำลังจะเดินทางกลับบ้านตั้งอีสตั้งจังหวัดภาคอีสานบ้านเฮากับผู้ใดที่ผ่านเขาช่องตะโกกับการจราจรคึกคักนะครับบ่ได้ติดแน่ไอ้นิ่งนะครับบ่ได้ติดแบบนิ่งเลยนะครับ ติดแบบที่เคลื่อนตัวได้นะครับท่านผู้ชม ครับไลฟ์สดวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ช่วงเวลาบ่ายสองโมงครึ่งนะครับผม บ่ได้อ่านคอมเมนต์ผู้ใดขออภัยด้วยครับ เบิ่งรถพร้อมนะครับเบิ่งถนนนำ ครับ นี่ครับอุบัติเหตุนะครับก่อนขึ้นเขาช่องตะโกตอนนี้ก็เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรถชนกันนะครับ อ๋อตอนนี้มีอุบัติเหตุนะครับรถชนกันนะครับท่านผู้ชม มีเหตุรถชนกัน นะครับอุบัติเหตุรถชนกันอยู่ก่อนขึ้นเขาช่องตะโกนะครับท่านผู้ชม นะครับนี่มาเบิ้งอุบัติเหตุก่อนขึ้นเขาช่องตะโกมีรถชนกันนะครับผู้ใดที่ผ่านไปผ่านมาก็ขอให้ระมัดระวังนะครับผมนี่ นี่ครับก่อนขึ้นเขาช่องตะโกครับมีอุบัติเหตุนะครับผม รถชนกัน มีคนเป็นหยังบ่ล่ะ นะครับผู้ใดที่ผ่านไปผ่านมาตอนนี้ให้ระมัดระวังนะครับเนื่องจากมีอุบัติเหตุก่อนขึ้นเขาช่องตะโกนะครับท่านผู้ชมครับ ขาขึ้นเขาช่องตะโกครับอยู่บริเวณเลยโคกอีโดยมาหน่อยหนึงนะครับท่านผู้ชมครับ เลยโคกอีโดยมาหน่อยเดียวนะฮะ เป็นรถกระบะรถเก๋งนะครับ ลักษณะคนบ่เป็นอย่างหลายนะครับผม นะครับการจราจรก้อนขึ้นเขาช่องตะโกนะครับ มีอุบัติเหตุนะครับมีอุบัติเหตุรถชนท้ายกันนะครับสามคันนะครับ เป็นรถเก๋งหนึ่งคันรถกระบะสองคันนะครับผม ผู้ใดที่สัญจรผ่านไปผ่านมาก็ขอให้ระมัดระวังนะครับ
เราก็ต้องมาจะว่าเพิ่นว่าสิให้ตอนนี้ไปเสียค่าปรับค่าหยังก่อน
รถคันนี้เขาเบรกเพราะมันเบรกแห้งแมนบ่เพราะคนเขาขับรถเบรกสัญชาตญาณการขับรถมันก็ต้องเบิ่งคันหลัง
นี่ครับเป็นสี่คันครับผมสี่คัน นะครับแจ้งไปถึงท่านผู้ชมตอนนี้ครับรถผ่านไปผ่านมาให้ระมัดระวังครับก่อนขึ้นเขาช่องตะโกนะครับตอนนี้ครับเป็นอุบัติเหตุรถชนท้ายกันสามคันนะครับ สามคันนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเคลียร์พื้นที่อยู่นะครับผมแล้วก็รอประกันประกันหน้ามาแล้วครับประกันมาแล้วครับผม นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบื้องหางแถวนะครับตอนนี้บางท่านหางแถวยังไม่รู้ว่าเกิดยังขึ้นเดี๋ยวผมจะพาไปเบื้องหางแถวว่าหางแถวถึงไหนแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ไม่มันเป็นรถคนอื่นเขานั่นเห็นไหม ไม่ไม่ มันน่าจะเป็นรถ รถอะไรอ่ะ
มันก็เป็น
คือหนางานตรงนั้นให้เจ้าหน้าที่เพิ่นเคลียร์กันเนาะเดี๋ยวเฮาไปเบิ้ง การจราจรที่อยู่ท้ายแถวว่าเป็นจังไดแน่นะครับผม นะครับเจ้าหน้าที่กำลังเคลียร์อยู่นะครับผมตอนนี้ อ่าเดี๋ยวเขาไปเบิ้งเหตุการณ์อ่าที่หลังนะครับเดี๋ยวตอนนี้พาไปเบิ้ง ท้ายแถวว่าท้ายแถวก้อนขึ้นเขาช่องตะโกเป็นจังใดแน่ครับท่านผู้ชม ซึ่งมีอุบัติเหตุนะครับเป็น รถ ชนกันมีปากเสียงผมเลยขอออกมาก่อนละมีปากเสียงเนาะ อ่าค่อยๆพูดค่อยๆจากันเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตออกมาแล้วมาเบิ้งบรรยากาศท้ายแถวน้ำกัน ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเคลียร์กันแล้วสี่คันเนาะสี่คัน สี่คันนะครับ น่าจะเบรกกระทันหันแล้วก็ตำดากันเนาะอ่ะ ต่างคนต่างรีบนะครับ ว่ามีผู้ใดอยากให้เกิดอุบัติเหตุก็ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันเนาะ โอ้หอมข้าวขวดแต่ละแถวนี่ หางแถวบ่มีหางแถวสะสมนะครับอย่างที่มาเบิ้งตอนนี้บ่มีหางแถวสะสมรถเคลื่อนตัวไปได้เรื่อยๆนะครับ รถเคลื่อนตัวไปได้เรื่อยๆ นะเดี๋ยวผมจะพากลับ จะพาท่านผู้ชมกลับขึ้นไปเขาช่องช่องตะโกต่อนะครับไปเบิ้งบรรยากาศเขาช่องตะโกต่อนะครับ ตอนนี้มาได้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวหาวิธีกลับรถก่อน ครับแซงซ้ายขึ้นไปบ่ได้นะครับ แซงซ้ายขึ้นไปข้างดักข้างซ้ายข้างซ้ายมีอุบัติเหตุนะครับท่านผู้ชม <coughs> แฟนเพจทุกท่านเนอะที่เบิ้งอยู่ที่ที่เบิ้งอยู่หรอกครับรถอยู่ตรง โค้งอีด้วยตอนนี้ด้านซ้ายก็จะมีอุบัติเหตุนะครับวิ่งเลนหลักไว้เลนกลางไว้นะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราก็ต้องเบี่ยงขึ้นขวานะพี่น้องเด้อ อุบัติเหตุก่อนขึ้นเขาช่องตะโกนะครับเป็นรถยนต์กระบะและรถเก๋งรวมกันสี่คันนะครับผม เป็นอุบัติเหตุรถเก๋งกับรถกระบะรวมกันเป็นสี่คันนะครับไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บแบบหนักนะครับผม ตอนนี้เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่อยู่ในพื้นที่แล้ว นะครับด้านซ้ายมือนะครับมีอุบัติเหตุนะครับก้อนขึ้นเขาช่องตะโกครับท่านผู้ชม อุบัติเหตุนะครับเป็นรถชนกัน ก็ระมัดระวังนะครับ ต่างคนต่างรีบทุกคนรีบเหมือนกันหมดนะครับผม อ่ะไปต่อเดี๋ยวเขาขึ้นไปเบิ้งเขาช่องตะโกน้ำกัน พอเลยมาแล้วกันโล่งครับผมโล่งโล่ง นี่ครับบรรยากาศขึ้นเขาช่องตะโกนะครับ ปกติถ้ารถหลายตรงนี้แน่นนะครับตรงนี้แน่นแต่ตอนนี้แบบเคลื่อนตัวได้สบายมากนะครับผม นี่ครับการจราจรก่อนขึ้นเขาช่องตะโกนะครับผม พี่น้องก็ขี่ขึ้นไปเรื่อยๆบ่ถึงกับติดนะครับบ่ถึงกับติด ก็เคลื่อนตัวมาได้เรื่อยๆเนี่ยโอ้ขนของกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะคุณนะโอ้ตู้เสื้อผ้าหรือตู้ลำโพงนี่ ไปไปสู้ๆขอให้ถึงบ้านปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อค่อยๆไปบ่ต้องใจร้อน รถซิ่งรถแต่งทั้งหลายไม่ต้องใจร้อนรถก็สวยนะครับ คนก็หล่อ หน้าตาก็งามนะครับไปเรื่อยๆให้ฮอดบ้านนู่นนะ เนาะไม่ต้องใจร้อน ใจร้อนแล้วจังไดก็บ่ฮอดครับผมเกิดอุบัติเหตุมาแล้วบ่คุ้มเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาครับผมสู้ๆทุกคนต่างมีหน้าที่เนาะเป็นกำลังแรงใจให้เนาะจากแอดมินบ้านเฮานะครับผม นี่คันนี้ก็เป็นอุบัติเหตุด้วยกันก็มาจากใดนี่ชลบุรีนะครับ อืมอ่าสู้ๆกันไปนี่อุบัติเหตุ ด้านหลังนี่ครับอุบัติเหตุอยู่ด้านหลังตรงนี้คือเคลียร์แล้วนะครับผม เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้จุดแรกจุดแรกยังบ่ทันได้เคลียร์นะครับผมจุดนี้เคลียร์แล้วไปต่อเฮา นะครับเวลานี้ขึ้นเขาช่องตะโกก็ขึ้นได้เรื่อยๆนะครับขึ้นได้เรื่อยๆ ขึ้นได้เรื่อยๆไม่ต้องใจร้อนนะครับไม่ต้องไปปาดหน้ากันเด้อพี่น้องเด้อ ผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์ผู้ใดขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ เพราะว่าผมต้องเบิ้งถนนพร้อมเนาะพี่น้องเนาะเข้าใจเนาะ เอ่อรัก เอฟ ซี ทุกคนนะครับเป็นห่วง เอฟ ซี ทุกท่านด้วย ขอให้เดินทางด้วยความความปลอดภัยอย่าประมาทครับรถก็อย่าประมาทบ่ต้องแซงซ้ายแซงขวานะครับไปเรื่อยๆคนขับถึงถนนนี่เป็นขับรถเป็นทุกคนนะเอาเนาะขับรถเป็นทุกคนก็ไปเรื่อยๆ คนถือแซงเขาแฮงลางเทียเขาขับเก่งกว่าคนที่แซงไปเด้ เพราะเขาขับเก่งแต่เขามีสมาธิไอ้สมาธิเขามีสติเขาบ่ประมาทนะ อ่ากำลังขึ้นเขาช่องตะโกลาลาบานี้คนขับลงมาก็ใจเย็นๆเด้อนะรถบรรทุกนะครับผม อ่ามอไซค์ก็ใจเย็นๆไปเรื่อยๆเฮาขี่ตามรถพ่วงห่างๆไว้ก็ดีนะครับรถพ่วงหนักนะนั่น กำลังขึ้นเขาช่องตะโกครับท่านผู้ชมครับ รถผู้ใดบ่มั่นใจก็จอดเช็คก่อนขึ้นก็ได้เด้อเช็คสภาพเช็คความพร้อมของรถจังขึ้นก็ได้ คือจังฝนจะตกนี่ผมไล่สดนี่ขึ้นไปฮอดอ่า ด้านน้องสเมธเราก็จะอาจจะหยุดเนาะเพราะเหมือนฝนจะตก เออบรรยากาศช่องเขาตะโกร่มรื่นแต่อย่างวังเวงมากกลางคืนมาผู้เดียวนี่วังเวงนะ <laughs> วังเวงเสียวสันหลัง ผมเห็นคอมเมนต์อยู่เด้อผมไม่ได้อ่านตอบถ้าอ่านตอบผมต้องอ่านทุกคนนะผมขออภัยไม่ได้อ่านตอบนะครับขอบคุณครับที่คอมเมนต์กันเข้ามาครับผม อ่า สู้ๆนะครับขอบคุณแล้วก็ฝากไปถึงพี่น้องแฟนเพจนะฮะที่กลับบ้านกลับซองก็ไปให้มันฮอดบ้านนะพี่น้องเด้อ ไปฮอดบ้านเมาเต็มที่นะผู้ใดบ่ว่าเนี่ยเมาเต็มที่เลย <laughs> ตอนนี้ก็อย่าฟ้าวนะครับตอนนี้ใจเย็นๆขับรถก็ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันอย่าปาดหน้ากันคนถือปาดหน้าก็บ่พอใจอ้าวเขาปาดไปแล้วก็ออภัยให้นะฮะ แม่นครับฝนยีตกฝุ่นมืดมาแล้วฝุ่น มืดตื้อๆเลย ก็ต้องขอขอบคุณ รถมอเตอร์ไซค์ไลฟ์สดเป็นรถเจ้าหน้าที่ตำรวจโนนดินแดงนะครับขอบคุณครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นมอบรถให้ไว้ใส่ไลฟ์สดสองมือสามมือแล้วขอบคุณหลายๆครับ เอออากาศเย็นคือจังฝนจีตกสัญญาณก็บ่ค่อยดีนะครับอยู่ระวังเขาช่องตะโก ขอบคุณครับคุณตั้มสติกเกอร์เสร็จแล้วใช่ไหมคุณตั้มตั้มสติกเกอร์ตัดสติกเกอร์ให้เพจโนนดินแดงบ้านเฮาเพจแอดมินบ้านเฮานะขอบคุณครับ กดไลค์หัวใจมาคุณตั้มสติกเกอร์นะ นี่ละล้อสตั้มสติกเกอร์เฮดเซตปุ๊บจะได้มาแจก เอฟ ซี แฟนเพจทุกคนนั่นแหละครับผมสติกเกอร์โนนดินแดงบ้านเฮาหรือสติกเกอร์แอดมินบ้านเฮา คิดฮอดบ้านเฮาบ่ รถกะลาย ถ้าได้ X-Max ของตั้มสติกเกอร์มาขี่ไลฟ์สดนี่คือจะดีเนาะ <laughs> X-Max ตัวนี้เออพอลุงพอลุงจะเป็นยังนั่น นั่นยังล่ะ อ่ะลุยต่อขึ้นเขาช่องตะโกนะครับ ผมไล่สดสิ้นสุดตรงนี้ผมก็ขออนุญาตปิดการไล่สดเลยเมื่อบ้านฝนมันจะตกครับ ไปเลยเดินทางปลอดภัยครับโชเฟอร์สิบล้อ ขอให้ปลอดภัยเด้อโชเฟอร์สิบล้อฮอดบ้านฮอดบ้าน เออรถแห้งรถแห้งฟังเสียงทอฟังเสียงทอเชฟโรเลตนะฮะ กระบะเชฟโรเลตโอ้อยากได้สักคันเนาะ ฟังเสียงทอรถแต่งได้นี่แม่นบ่นี่ มาที่นี่ มาเบิ้งข้างหลังบ่มีรถเลยบ่มีรถตามผมเลยเห็นบ่โล่งมากๆเลย โล่งมากๆบ่มีรถตามเลยเห็นบ่ครับท่านผู้ชมครับ บ่มีรถตามเลยโล่งๆเลยขับมุมขับมาผู้เดียว โอ้ยนอนอเมื่อยแล้ว นี่ก็ จักโมงแล้ว บ่ายสองบ่ายสามแล้วเนาะ เดินทางปลอดภัยเด้อผู้น่ะเอาเครื่องออกกำลังกายกลับบ้านพร้อม <laughs> พี่น้องคือจะเอาไปตากผ้าเนาะเครื่องออกกำลังกาย <laughs> อ่าเดินทางปลอดภัยครับ เมื่อยก็แวะพักกินน้ำกินท่าเนาะครับเข้าห้องน้ำเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเป็นกำลังใจให้ พี่น้องที่เดินทางทุกท่านทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจสู้ๆกลับบ้านหาแม่หาพ่อหาพี่หาน้องหาลูกหาหลาน อ่าฮอดหลังปีใหม่แล้วก็กลับเมื่อไปเฮ็ดงานต่อก็ขอให้สู้ชีวิตนะครับสู้ๆแอดมินบ้านเฮาก็จะถ่ายภาพบรรยากาศบ้านเฮาให้เบิ่งเรื่อยๆนะพอได้คลายความคิดถึงนะครับพี่น้องเนาะ เอาฮอดนี้แล้วถนนก็โล่งๆเด้อพี่น้อง โล่งขนาดเลย อ่ะเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับถนนโล่งแบบนี้ก็ บ่ต้องใจฮ้อนเด้อบ่ต้องใจฮ้อนใจเย็นๆครับรถขับเรือขับลานะครับผมก็ขอให้ทุกท่านถึงบ้าน ด้วยความปลอดภัยนะครับอย่าประมาทนะครับ